มัด อ้าวหลักการมัดมัดอย่างไรปะ โดยประมาณว่ามัด อันอี้คอจะยาวลงไป เออ นี่คอยาวลงไปเนอะ อ่า เวลาเขามัดเขาต้องพอ รับก้า โดยประมาณหนึ่งฝ่ามือของเขา เออ ฝ่ามือประมาณนี้นะ มันจะมีตัว เป็นห้องหยัง
ดื้อมัน
ดือก้าหรือว่า อันตอนสุดท้ายของตัวก้าที่มัน
ออกยอดมัน
ออกยอดมันอย่างอีตัวนี้ตัวนี้เออ
ของห้องดื้อมัน
ถ้าเราเอายาวลงไป เวลาเราจงก้าไปในนามันก็จะ หลุดเนาะ แต่ถ้าเราเอาต่ำกว่าดือมาลงไป เวลาดึงก้ามันก็ จะยาก อ่าเรียบร้อย ได้ก้าเสร็จแล้วก็บิดหางโดยประมาณเท่าใด ไปอีกประมาณหนึ่งฝ่ามือ ถ้าเราบิด หิมดือนี่ลงไปมันก็จะออก มันก็จะออกจ้าเนาะหรือว่าบางทีมันทั่วน้ำท่วมมันก็จะตาย แต่ถ้าเราออกยาวลงไปมันก็จะ พัดตะเวินเนาะเวลาปลูกมันก็จะเบี้ยวไปเบี้ยวมา แล้วก็ได้ก้าแล้วหนึ่งกำสำหรับการปลูกต่อไป การปลูกเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการปลูกทำกำนะ